ถอยไปเลยคิมโซยองออกห่างจากตัวฉันไม่สิออกไปจากตัวเธอเดี๋ยวนี้นะ
ทำอะไรของเจ้าเนี่ย
ฉันไม่มีที่ไปแล้วนะเว้ย
นี่เจ้าจะดอกไม้มาทุบตีตัวเองอย่างนั้นเหรอเอาเอาเฮ้ยอย่าทำแบบนั้นเอาทำไมเจ้านี่นี่หยุดได้หยุดสิ
เอ้ยเจ้าอย่ามาแย่งนะ
นี่ หยุดสิเอาเอาเฮ้ย
นี่ของฉัน
เอา ไม่อยากรู้ว่าเจ้าถูกใจมันถึงขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้บอกว่าถูกใจซะหน่อยแค่นึกว่าอยู่ในนี้ยังดีกว่าอยู่ในศพ
ทำไมพอฟื้นขึ้นมาก็ยิ่งแปลกขึ้นไปอีกแล้วเนี่ย
คนที่แปลกไม่ใช่ฉันแต่เป็นคุณต่างหากแล้วพอดีเก็บได้ระหว่างมาที่นี่ถามจริงไอ้ประโยคแบบนั้นอยู่มาจนถึงสองศตวรรษได้ไง
ข้าเก็บได้ระหว่างทางมาที่นี่จริงๆ
อ๋อจ้าจ้าเข้าใจแล้วจ้ะพ่อ
เฮ้ยให้ตายมันเป็นเรื่องจริงนะ
จ้าจ้า
พระราชาย่อมไม่พูดปด
จ้าเชื่อแล้วจ้า
เจ้าเป็นอะไรของเจ้าเนี่ยดูทำ
อุ้ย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 ฝ่าบาทฝ่าบาทเสด็จมาอุ้ย
โถ่ให้ตายสิ โถ่